รถไฟฟ้าสายสีส้มตอนนี้ดันมีดราม่าเกิดขึ้นเรื่องนี้มีการทำงานเป็นกระบวนการ บี ที เอส แถลงข่าวดรมานะใส่ตูมต่อมาด้วยสามารถราชพลสิทธิ์ back up ทันทีจัดเวทีเสวนาเพื่อหวังตั้งศาลเตี้ยพิพากษาว่าประมูลครั้งที่สองเฉาโจทุจริตเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บัดซบที่สุด ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยผมเคยพูดเรื่องรถไฟสายสีส้มเคยวิเคราะห์และผมเป็นห่วงผลกระทบที่จะตามมานำเสนอก่อนที่จะมีการประมูลหาผู้รับเหมากันตอนนั้นเนี่ยผมพูดเพราะผมเป็นห่วงในเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างถ้าไม่ได้มาตรฐานสูงจริงๆน่าเป็นห่วงผมจะย้อนให้ฟังว่าน่าเป็นห่วงตรงไหนรถไฟฟ้าสายสีส้มหรือรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้มเป็นระบบรถไฟฟ้าที่มีทั้งโครงสร้างใต้ดินยกระดับมีเส้นทางที่รองรับการเดินทางภายในเขตเมืองตามแนวตะวันออกตะวันตกของกรุงเทพมหานครเริ่มต้นตรงไหนท่านผู้ชมเริ่มต้นจากบริเวณจุดตัดทางรถไฟสายธนบุรีคือทางรถไฟสายใต้เดิมลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่ย่านเมืองเก่าย่านใจกลางเมืองก่อนออกไปยังชุมชนประชาสงเคราะห์ออกสู่ย่านชานเมืองถนนรามคำแหงไปสิ้นสุดถนนที่ชานเมืองด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครบริเวณจุดตัดถนนรามคำแหงกับถนนสุวินทวงศ์เรียกได้ว่าเป็นรถไฟสายสำคัญจริงๆตัดผ่านย่านสำคัญโดยเฉพาะเขตเมืองเก่าและกลางเมืองซึ่งเราผมและหลายคนเป็นห่วงและได้ข้อเสนอแนะนำไปแล้วเรื่องนั้นยังไม่จบผ่านมาถึงปี สองพันหกสิบห้า ทำท่าจะเป็นหมากาบเป็นวิบากกรรมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรฟม.จากกรณีการยกเลิกการประมูลครั้งแรกเพราะปัญหาการฟ้องคดีกันแล้วนำมาสู่การประมูลใหม่ครั้งที่สองแม้จะได้ผู้ชนะแล้วและอยู่ระหว่างการพิจารณาสัญญาอัยการสูงสุดก่อนจะมีการเข้าสู่คณะรัฐมนตรีอนุมัติตอนนี้ดันมีดราม่าเกิดขึ้นก่อนจะไปวิเคราะห์ดราม่าหาความจริงกันมาอัปเดตไล่เรียงลำดับขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสีส้มกันก่อนลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับไม่ซับซ้อนมกราคม ยี่สิบแปด สองพันหกสิบสาม ครม.อนุมัติให้คัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนโครงการรถไฟสีส้มตามพรบร่วมทุน สองพันหกสิบสอง โดยเอกชนลงทุนก่อสร้างงานโยธาส่วนตะวันตกสถานีอุโมงค์รางจัดหาระบบรถไฟฟ้าเพื่อเดินรถทั้งสายส่วนรัฐก่อสร้างส่วนตะวันออกไปแล้วจะสนับสนุนจ่ายเงินคืนค่าก่อสร้างด้านโยธาส่วนตะวันตกไม่เกิน เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทส่วนการเดินรถไม่มีการสนับสนุนเพราะว่าตามผลการศึกษาแล้วเอกชนสามารถจะรับภาระได้แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินเอาล่ะท่านผู้ชมครับอีกหกเดือนเจ็ดเดือนต่อมาสามกรกฎาคมสองพันหกสิบสามคณะกรรมการได้อนุมัติให้รฟม.เปิดประมูลและขายเอกสารข้อเสนอร่วมการลงทุนเอกชนยื่นสามซองคือหนึ่งคุณสมบัติเทคนิคการเงินผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและเทคนิคขั้นต่ำให้ผลประโยชน์ทางการเงินสูงสุดจะเป็นผู้ชนะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันหก ร้อยหกสิบสาม ก่อนยื่นประมูลประมาณหนึ่งเดือนคณะกรรมการและรฟม.ได้ปรับปรุงเงื่อนไขเพื่อผู้เข้าประมูลให้ความสำคัญด้านเทคนิคการก่อสร้างและเดินรถมากขึ้นเพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดเพราะว่าสายสีส้มเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินผ่านสถานที่สถานที่สำคัญซึ่งมีความเสี่ยงสูงซึ่งถ้า ที โอ อาร์ ไม่ให้ความสำคัญด้านเทคนิคพอเพียงจะเกิดการตัดราคากันได้แต่งานที่ไม่มีคุณภาพและไม่ปลอดภัยผู้ที่ได้คะแนนเทคนิคและการเงินสูงสุดจะเป็นผู้ที่ชนะเทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ การเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนั้นก็ยังให้ความสำคัญกับการเงินสูงมากกว่าเทคนิคคือพูดง่ายๆว่าถ้าใครให้เงินมากกว่าเทคนิคต่ำช่างแม่งประมูลไปเลยเอาไปเลยส่วนเทคนิคที่ต่ำนี่จะทำให้โบราณสถานหลายอย่างในกรุงเทพมหานครย่านรัตนโกสินทร์จะพังทลายไปค่อยว่าอีกทีการแก้ไข ที โอ อาร์ เพื่อเปลี่ยนแปลงวิธีประเมินเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ของรัฐมีการขยายเวลาในการยื่นข้อเสนอจึงไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์แก่เอกชนรายใดนอกจากนี้แล้วในการประเมินเทคนิคไม่มีการนำคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอมาประเมินเป็นคะแนนทำให้ได้ความได้เปรียบเสียเปรียบเป็นอย่างใดให้แข่งขันกันที่วิธีและเทคนิคการทำงานและการเงินซึ่งประเด็นนี้ผมได้ได้แนะนำไปแล้วสอดคล้องกับที่ผมวิเคราะห์และผมมีองค์กรเอกชนอยู่มากเลยที่ยื่นร้องเรื่องร้องเรียนไปว่าเป็นห่วงในเรื่องทางด้านเทคนิคถ้าไปในเรื่องการเงินอย่างเดียวเทคนิคต่ำการเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนยื่นประมูล บี ที เอส ฟ้องศาลปกครองว่าการแก้ไข ที โอ อาร์ นะไม่ชอบทำให้เกิดความเสียหายละเมิด บี ที เอส วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันหกสิบสาม สองปีที่แล้วมีคนยื่นประมูล สอง คนคือกลุ่ม บี ที เอส และ บี เอ็ม คณะกรรมการวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบสี่ อีก สองสาม เดือนต่อมาบอกว่าการฟ้องร้องคดีทำให้การคัดเลือกเอกชนล่าช้าการเปิดบริการสายสีส้มต้องเลื่อนไปอีก สอง ปีมีการค่าใช้จ่ายการดูแลบำรุงรักษางานโยธาส่วนตะวันออกที่แล้วเสร็จแต่ไม่มีผู้ให้บริการเดินรถมาดูแลไม่เป็นผลดีต่อรัฐประชาชนการยกเลิกประมูลและประมูลใหม่จะทำให้เกิดความชัดเจนและรวดเร็วกว่าจึงมีมติให้ยกเลิกประมูลและให้ประมูลใหม่โดยให้รฟม.คืนซองข้อเสนอค่าธรรมเนียมเอกชนทุกรายต่อมา บี ที เอส ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองว่าการยกเลิกประมูลไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้เกิดความเสียหายละเมิด บี ที เอส ศาลปกครองกลางตัดสินว่าการแก้ไข Term of Reference ไม่ทำให้เกิดความเสียหายและไม่ละเมิด บี ที เอส แต่เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่ได้รับฟังความเห็นของเอกชนที่เกี่ยวข้องก่อนตามพรบร่วมลงทุนคณะกรรมการมสามสิบหกและรฟมได้อุทธรณ์ไปศาลสูงแล้วเพราะพระราชบัญญัติร่วมลงทุน สองห้าหกสอง ไม่ได้กำหนดให้ต้องรับฟังความเห็นเอกชนก่อนจะแก้ไขเปลี่ยนแปลง Term of Reference เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการมสามสิบหกที่จะแก้ไขได้ต่อมาศาลปกครองได้ตัดสินออกมาแล้วว่าการยกเลิกประมูลไม่ทำให้เกิดความเสียหายและไม่ละเมิด บี ที เอส แต่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่โปร่งใสไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะตามเจตนารมณ์การร่วมทุน สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการม สามสิบหกและรฟมก็ได้อุทธรณ์ไปที่ศาลสูงแล้วว่าการยกเลิกการประมูลใหม่เป็นการแก้ไขปัญหาความล่าช้าโครงการหากมีคดีต่อไปต้องใช้เวลานานแม้รัฐชนะใหม่ชนะหรือแพ้ก็ไม่เป็นประโยชน์การประมูลใหม่จะทำให้โครงการเดินได้โดยรวดเร็วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสูงสุดเมื่อเราเห็นเหตุการณ์มาถึงตรงนี้แล้วเราเห็นภาพรวมแล้วว่าการประมูลคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนสายสีส้มนั้นมีอุปสรรคปัญหาเยอะจริงๆรฟมจึงจัดให้มีการประมูลใหม่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี้ยคณะกรรมการได้ออกประกาศเชิญชวนประมูลใหม่กำหนด อาร์ เอฟ พี หรือ ที โอ อาร์ ให้เปิดกว้างเพื่อแข่งขันกันอย่างเต็มที่และเพื่อแก้ปัญหาการคัดค้านเหมือนประมูลการครั้งที่แล้วผ่านมาเลยกำหนดให้ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและเทคนิคขั้นต่ำปรับวิธีการประเมินให้ละเอียดมากขึ้นมีคะแนนขั้นต่ำสูงขึ้นและให้ผลประโยชน์ทางการเงินสูงสุดเป็นผู้ชนะการกำหนดลักษณะนี้รฟมให้ผลว่าทำให้รัฐมั่นใจได้ว่าผู้ชนะคัดเลือกจะมีข้อเสนอทางเทคนิคที่ดีมากมิฉะนั้นไม่ผ่านการประเมินคือต้องเอาเทคนิคนำหน้าก่อนแล้วจะตัดสินใจกันที่ผลประโยชน์ทางการเงินตัดปัญหาในเรื่องของการฟันราคาแต่เทคนิคไม่ดีก็คือว่าเอาเทคนิคชูก่อนถ้าคุณผ่านเทคนิคตรงนี้ได้คุณเข้าได้เทคนิคที่จะทำให้ในการก่อสร้างไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานวัตถุโบราณเก่าๆสถานที่ที่อยู่ในเขตรัตนโกสินทร์โบราณเมื่อผ่านตรงนี้แล้วเรามาค่อยคุยกันว่าแล้วคุณจะให้เงินรฟมเท่าไหร่ปรากฏว่า บี ที เอส ฟ้องศาลปกครองกลางว่าการประมูลใหม่ไม่ชอบด้วยกฎหมายปรากฏว่าที่ประชุมใหญ่เลยของศาลปกครองกลางมีมติไม่คุ้มครองคำฟ้องของ บี ที เอส ก็คือยกคำร้องเพราะว่าเห็นว่าการประมูลใหม่เป็นอำนาจของคณะกรรมการม สามสิบหกโดยชอบด้วยกฎหมายและเกิดมีการกำหนดเงื่อนไขที่เปิดกว้างโดยผู้ที่มีสมบัติคุณสมบัติผลงานไม่ครบสามารถร่วมลงทุนกับกลุ่มเอกชนรายอื่นเพื่อเข้าร่วมประมูลได้ส่วน บี ที เอส ที่อ้างว่าพันธมิตรของ บี ที เอส มีผลงานไม่ครบทำให้เข้าร่วมประมูลไม่ได้มันเป็นเรื่องของเอกชนที่ไม่สามารถหาเอกชนที่มีผลงานมารวมกลุ่มให้ครบได้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยกฟ้องคดีที่ บี ที เอส กล่าวหาว่าคณะกรรมการม สามสิบหก และรฟมแก้ไข อาร์ เอฟ พี เพื่อเปลี่ยนวิธีประเมินและยกเลิกประมูลโดยไม่ชอบโดยเห็นว่าเป็นอำนาจหน้าที่คณะกรรมการม สามสิบหก ที่จะแก้ไข อาร์ เอฟ พี เพื่อประโยชน์ของรัฐได้ตามที่กำหนดในพรบร่วมลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การยกเลิกประมูลนี้เป็นดุลพินิจศาลทุจริตระบุว่าการที่รฟมได้ยื่นเลื่อนการซองประมูลและยังมีการขยายยื่นเวลาซองออกไป สี่สิบห้า วันไม่ได้เกิดทำให้เกิดเอื้อประโยชน์แก่เอกชนรายใดเลยแม้แต่นิดเดียวก็เลยยกฟ้องส่วนการยกเลิกประมูลเป็นดุลพินิจชอบของกรรมการม สามสิบหก ตามอำนาจหน้าที่กำหนดในพรบร่วมทุน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในที่สุดแล้วรฟมก็สามารถจะเปิดซองการประมูลใหม่ผลปรากฏว่า บี เอ็ม เป็นผู้ชนะการประมูลโดยเสนอรับการสนับสนุนจากรัฐที่ต่ำที่สุดเป็นมูลค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่ มื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมครับการประมูลน่าจะเรียบร้อยมีผู้ชนะและทุกอย่างกำลังเดิมดำเนินไปตามขั้นตอนแต่เผอิญเผอิญมันมีจุดปมดราม่าเรื่องของราคาผู้ชนะประมูลขึ้นมาทันทีจุดของดราม่ารอบใหม่มาจากการเปรียบเทียบราคาที่ บี เอ็ม ที่ชนะประมูลเสนอให้รัฐจ่ายสนับสนุนค่างานก่อสร้าง เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทกับของ บี ที เอส ที่เคยเข้าร่วมประมูลครั้งแรกแต่ครั้งที่สองไม่ได้เข้าร่วมพูดง่ายๆว่าตอนนี้กลายเป็นงานที่เอกชนกับเอกชนมาบลัฟกัน บี ที เอส ไม่ได้เข้าครั้งที่สองแต่มาบลัฟบอกเฮ้ยของเขานี่เสนอให้เงินรัฐบาลและใช้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลน้อยลงและจ่ายเงินให้รัฐบาลมากขึ้นแต่ บี เอ็ม เนี่ยน้อยมาก บี ที เอส นัดสื่อมวลชนแถลงข่าวเสนอผลประโยชน์ว่าเสนอผลประโยชน์ให้รัฐดีกว่า บี เอ็ม เสนอโดยยื่นข้อเสนอในการประมูลครั้งแรกที่ยกเลิกไปแล้วขอรับการสนับสนุนจากรัฐเป็นมูลค่าเพียง เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทต่างกว่า บี เอ็ม ซึ่งขอถึงถึง เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทแต่การประมูลครั้งใหม่ที่ตัวเองมีข้อเสนอที่เหนือกว่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่า บี เอ็ม ตัวเองไม่ได้เข้าประมูลเพราะเห็นว่ามีเงื่อนไขในการประมูลมีลักษณะเอื้อเอกชนบางรายกีดกัน บี ที เอส และพันธมิตรจำตัวเลขระหว่าง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทกับ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทให้ดีๆว่าดูว่าแตกต่างกันจริงมีส่วนต่างกันอยู่ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทในรายละเอียดมันมีตัวเลขที่ซ่อนเอาไว้เยอะมากคำถามก็คือว่าการประมูลครั้งแรกกับครั้งที่สองมันต่างกรรมต่างวาระจะมานำเปรียบเทียบกันได้หรือตัวเลขของเอกชนทั้งสองฝ่ายมีที่มาที่ไปต้องแจกแจงกันไม่ใช่เหรอมีที่มาที่ไปยังไงต้องมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้รฟมชี้แจงว่าข้อเสนอ บี ที เอส ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับผลการคัดเลือกได้เนื่องจากไม่ทราบว่าข้อเสนอด้านคุณสมบัติข้อเสนอด้านเทคนิคจะผ่านเกณฑ์การพิจารณาหรือไม่รวมทั้งข้อเสนอการเงินมีความเป็นไปได้ถูกต้องและน่าเชื่อถือเพียงใดเพราะการประมูลครั้งแรกถูกยกเลิกไปแล้วรฟมตั้งข้อสังเกตว่าข้อเสนอ บี ที เอส มีความแตกต่างจากผลการศึกษาที่รฟมนำเสนอขออนุมัติโครงการต่อกรมไว้เป็นจำนวนมาก เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งผลการศึกษาวิธีการตาม เอ็ม ที อาร์ Standardization Assessment Standardization ที่มีความน่าเชื่อถือและใช้ในทุกโครงการรวมทั้งสายสีชมพูและเหลืองที่ บี ที เอส ได้ยื่นข้อเสนอโดยขอเสนอเงินสนับสนุนเป็นไปตามผลการศึกษาก็คือว่า บี ที เอส เคยยื่นประมูลในสายสีเหลืองและสายสีชมพูมาแล้วตามเงื่อนไขและขอเงินสนับสนุนตามผลการศึกษาที่รฟมมีอยู่เวลารัฐจะทำโครงการอะไรเขาต้องศึกษาและประเมินราคาหลักเกณฑ์ในการประเมินก็มีส่วนที่รัฐจะต้องสนับสนุนการก่อสร้างพูดง่ายๆว่าต้องควักเงินลงทุนจากเอกชนนั่นเองหักกบลบกับข้อเสนอส่วนแบ่งรายได้เอกชนที่แบ่งให้รัฐท่านผู้ชมครับเดิมทีรถไฟสายสีส้มเขาประเมินว่ารัฐจะต้องลงเงินงบประมาณประมาณ เก้ หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทโดยที่อาจจะไม่ได้ส่วนแบ่งรายได้ด้วยซ้ำเพราะอย่างที่บอกไว้ว่ารถไฟสายสีส้มต้องลงทุนสูงและการก่อสร้างต้องสูงจริงๆเมื่อ บี อี เอ็ม ยื่นข้อเสนอมาพร้อมส่วนแบ่งรายได้ให้รัฐหากที่รัฐต้องลงทุนเองแล้วรัฐจ่าย เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทต้องถือว่าเป็นสมเหตุสมผลและต่ำกว่าตัวเลขการประเมินที่รัฐตั้งไว้ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะอะไรระหว่าง บี อี เอ็ม กับ บี ที เอส เป็นเรื่องของเอกชนแข่งกันกระทบกระทั่งกันเกทับบลัฟแหลกกันเข้าใจได้ บี ที เอส ฟ้องศาลปกครองฟ้องศาลทุจริตฟ้องไปหมดทุกเรื่องเรื่องนี้เดิมพันสูงใครได้งานถือว่าเป็นความมั่นคงในตัวเองเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย บี ที เอส พึ่งศาลก็ว่ากันไปเป็นความชอบธรรมถ้าเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็สู้คดีกันไปศาลตัดสินอย่างไรก็ต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรมแต่เผอิญตอนนี้เสือกมีดราม่าเห็นชัดว่าตั้งใจกระพือขึ้นมาของคนที่หิวแสงคำถามว่าคนที่หิวแสงนั้นคือใคร บี ที เอส ได้แถลงข่าวในวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี้ยองค์กรเกิดมีองค์กรที่ว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยโดยดรมานะนิมิตมงคลเลขาธิการท่านผู้ชมจำชื่อคนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาขยายความกันเขามาโพสต์ลง Facebook องค์กรรับลูกทันทีออกข่าวว่าราคาของ บี เอ็ม เป็นราคาที่ทำให้รัฐต้องเสียผลประโยชน์มากไปถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทเมื่อเทียบข้อเสนอ บี ที เอส แบบนี้แล้วข้อเรียกร้องเขาเรียกร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลสั่งการให้มีการตรวจสอบเปิดโอกาสให้องค์กรวิชาชีพที่สังคมเชื่อมั่นเข้าร่วมตรวจสอบด้วยแล้วยังชักชวนให้คนไทยร่วมกันกดดันให้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องต้องแสดงความรับผิดชอบดรมานะครับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยโดยที่คุณมานะเป็นเลขาธิการคุณเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นองค์กรรัฐที่รัฐเชื้อเชิญเข้ามาตามแนวการปฏิบัติของพรบร่วมทุนที่ต้องมีข้อตกลงคุณธรรมใช้กับโครงการที่ดำเนินการตามพรบร่วมทุนเรามาทำความเข้าใจกับไอ้องค์กรนี้หน่อยองค์การต่อต้านคอร์รัปชันภารกิจแรกโดยนายดุสิตนนทนาครผมรู้จักดีประธานหอการค้าไทยสมัยปัจจุบันตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วชื่อภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันมีองค์กรจากภาคเอกชนภาครัฐภาคการศึกษาและองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมหลังจากการเสียชีวิตของคุณดุสิตก็เลยได้คุณประมลสุธีวงศ์เข้ามารับตำแหน่งประธานภาคีท่านผู้ชมจำคุณประมลสุธีวงศ์ได้ไหมท่านเคยเป็นประธานของบริษัทโตโยต้าจำที่เรื่องที่ผมเล่าอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมที่ในยุคที่คุณประมลสุธีวงศ์เป็นประธานโตโยต้านั้นเป็นยุคที่โตโยต้าประเทศไทยจ่ายสินบนถูกพิสูจน์จากจากคณะกรรมการยุติธรรมของอเมริกาว่าได้จ่ายสินบนมีข้ออ้างว่าจ่ายสินบนให้กับผู้พิพากษาศาลฎีกาถึงสามท่านในการที่ให้โตโยต้านั้นไม่ต้องจ่ายเงินค่าปรับค่าภาษีองค์กรนี้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีสมาชิกรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ องค์กรกรมบัญชีกลางได้ไปจิ้มเอาองค์กรนี้เข้ามาเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์เพื่อให้การประมูลเป็นอย่างโปร่งใสถ้าพบเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลทำงานให้คณะกรรมการและรอแจ้งให้คณะกรรมการและรฟมทราบแต่รัฐเชิญมาไม่ได้ให้มาฟรีมีเบี้ยประชุมให้คนขององค์กรนี้ได้รับค่าตอบแทนด้วยดร.มานะเป็นใครท่านผู้ชมนิมิตมงคลให้จบการศึกษาจากรามคำแหงที่ผ่านมาเขาพยายาม สร้างตัวเองภาพว่าเขาเป็นมือปราบต้านโกงซึ่งผมเคยพูดดรมานะมาแล้วแต่กรณีนี้ผมต้องเตือนสติดรมานะนิดหนึ่งดรมานะออกตัวแรงมากเหลือเกินในการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องบุคคลมากกว่าเป็นเรื่ององค์กรเพราะผมดูจากที่รฟมชี้แจงว่าการดำเนินงานคัดเลือกได้นำข้อตกลงคุณธรรมมาใช้ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่กรมบัญชีกลางตั้งไว้ต้องมีข้อตกลงด้านคุณธรรมมีผู้สังเกตการณ์ห้าท่านที่ได้รับการคัดเลือกจากองค์กรดรมานะเข้าร่วมสังเกตการณ์ในทุกขั้นตอนซึ่งถ้ากรณีที่พบเห็นเหตุการณ์สอบไปทางทุจริตผู้สังเกตการณ์มีหน้าที่ต้องมาแจ้งคณะกรรมการคัดเลือกโดยเร็วเพื่อให้มีการชี้แจงหรือแก้ไขแต่ที่ผ่านมาไม่ปรากฏว่ามีข้อสังเกตใดจากผู้สังเกตการณ์หากองค์กรนี้ได้รับรายงานพฤติการที่สอบไปทางทุจริตถ้าได้รับรายงานก็สมควรจะรายงานให้กับรฟมโดยเร็วพอรฟมตีแสกหน้าอธิบายว่าเอ้ยคุณก็ส่งคนมาตั้งห้าคนมาสังเกตการณ์ทำไมคุณไม่โวยวายมาดรมานะก็โพสต์แก้เกี้ยวว่าออกแถลงการเพื่อเรียกร้องมีการตรวจสอบยังไม่ได้ชี้ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นแล้วอ้าวแล้วคุณส่งคนห้าคนเสือกเข้าไปนั่งเป็นกรรมการร่วมสังเกตการณ์ได้ยังไงก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าวาระของคุณไม่เห็นด้วยเพราะคุณรับงานใครมาก็ไม่รู้ผมไม่รู้คุณรับงานมาหรือเปล่าคุณก็ต้องบอกว่าเรียกร้องมีการตรวจสอบจะต้องตรวจสอบกันแค่ไหนคณะผู้สังเกตการณ์มีหน้าที่ติดตามไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายโดยโปร่งใสหรือไม่ก็ในเมื่อคุณไม่ได้โวยวายมาก็แสดงว่าคุณยอมรับว่ามีการทำตามขั้นตอนกฎหมายและโปร่งใสอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสนอราคาสูงหรือต่ำพูดง่ายๆว่าคุณมานะในฐานะเลขาขององค์กรนี้คุณรู้ว่าคนองค์กรตัวเองเข้าร่วมตรวจสอบเรื่องนี้แต่ต้นไม่เคยมีรายงานข้อสังเกตอะไรคณะกรรมการและรฟมเลยจู่ๆพอ บี ที เอส เขาลุกขึ้นมาปะทะปะชาดากับ บี เอ็ม ดรมานะเห็นแสงก็เลยกระโดดร่วมวงโดยที่ถามคนของตัวเองหรือยังก็ไม่รู้ให้ เอ ที ซี คือบริษัทองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันออกแถลงการเรียกร้องนายกรัฐมนตรีตรวจสอบการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มบอกว่าการประมูลครั้งนี้มันฉาวโฉ่ดรมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันฉาวโฉ่เนี่ยคุณน่าจะไปแจ้งปปชและผมก็เชื่อว่าเมื่อคุณแจ้งปปชแล้วปปชก็จะยกคำร้องคุณเพราะว่าคุณได้ส่งตัวแทนขององค์กรคุณเข้าไปร่วมประชุมห้าคนตั้งแต่ต้นจนจบและคุณก็ยืนยันเมื่อมันต้นจนจบคุณไม่ได้รายงานความเป็นจริงก็แสดงว่าการประมูลครั้งนี้มันโปร่งใสยุติธรรมถูกต้องตามกฎหมายเฮ้ยแล้วคุณมาโวยวายนี่คุณรับงานเข้ามาหรือเปล่าดรมานะอีกอย่างมันเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างองค์กรองค์กรและอีกประการสำคัญที่สุดการประมูลครั้งที่สอง บี ที เอส ไม่ได้ยื่นซองประมูลเลยแต่ บี ที เอส เอาซองที่ยื่นประมูลในครั้งที่หนึ่งซึ่งเงื่อนไขข้อตกลงกันกับครั้งที่สองมันไม่เหมือนกันเพราะครั้งที่หนึ่งเอาเงินเป็นตัวตั้งครั้งที่สองบอกว่าก่อนจะพิจารณาเรื่องเงินให้ผ่านเทคนิคก่อนเพราะเทคนิคต้องสูงถ้าผ่านเทคนิคแล้วถึงเข้าไปเงื่อนไขข้อที่สองว่าแล้วคุณจะให้เงินมากที่สุดเท่าไหร่ก็ปรากฏว่า บี ที เอส ไม่ยื่นเพราะเขาเปิดกว้างนี่ บี ที เอส จะไปเอา บริษัทต่างชาติที่ไหนมันก็ได้ที่มีเทคนิคทางด้านนี้ซึ่งในโลกนี้มีเยอะแยะไปหมดเข้ามาร่วมกับ บี ที เอส ก็ยื่นประมูลครั้งที่สองได้แต่ บี ที เอส ไม่เข้าร่วมประมูลครั้งที่สองแต่ดันไปใช้ตัวเลขการประมูลครั้งที่หนึ่งซึ่งเขาเน้นเรื่องเงินแต่เนื่องจากว่ามีการทักท้วงมาจากองค์กรเอกชนเยอะแยะไปหมดว่าถ้าเทคนิคมันไม่ดีแล้วการร่วมการที่ทำงานครั้งที่หนึ่งนั้นจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งเทคนิคไม่ดีถ้าสนามหลวงเกิดทรุดลงไปหรือแม้กระทั่งบางส่วนของวัดพระแก้วเกิดทรุดลงไปเพราะว่าเทคนิคไม่ดีใครจะรับผิดชอบเขาก็เลยเปลี่ยนว่าเอาละเอาสองอย่างไปด้วยกันอย่างแรกคือพิจารณาเทคนิคก่อนเทคนิคคุณผ่านคุณเข้ารอบสองเทคนิคคุณไม่ผ่านคุณไม่เข้าปรากฏว่า บี ที เอส ไม่ยื่นรอบที่สองเพราะว่า บี ที เอส อ้างว่าหาพันธมิตรมาร่วมไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาของรฟม.เป็นปัญหาของ บี ที เอส ดร.มานะเมื่อ บี ที เอส เข้าไม่ได้การที่เอาตัวเลขการประมูลครั้งที่หนึ่งซึ่งเงื่อนไขคนละเงื่อนไขกันเอามาอ้างอิงในการประมูลครั้งที่สองผมว่าอันนี้เป็นตลกร้ายเห็นชัดๆว่ารฟม.เขาอ้างว่าไม่ได้รับรายงานผลการสังเกตการณ์ของผู้สังเกตการณ์จากองค์กรของที่ดร.มานะเป็นเลขาธิการที่ชี้เห็นว่ารฟม.มีพฤติกรรมส่อไปทางทุจริตถ้าคุณได้รับรายงานดังกล่าวก็ควรส่งให้รฟม.ดร.มานะรู้เปล่าจริงหรือไม่จริงแล้วดร.มานะรู้หรือเปล่าองค์กรของคุณเนี่ยได้เขียนสิ่งที่อยู่นอกเหนือบทบาทขององค์กรและที่องค์กรจะไม่กระทำคืออะไรบ้างไอ้องค์กรนี้เนี่ยมันมีข้อบังคับว่าอะไรบ้างที่ไม่ควรทำหนึ่งไม่แสดงบทบาทบังคับลงโทษผู้ใดเพราะองค์กรนี้ไม่มีอำนาจทางกฎหมายสองไม่เลือกปฏิบัติใดตามอำเภอใจโดยไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากสังคมสามไม่แสดงบทบาทในลักษณะเล่นพรรคเล่นพวกหรือวางตัวไม่เป็นกลางสี่ไม่ดำเนินกิจการใดทำให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมประเด็นที่ผมจะถามคือสิ่งที่ดร.มานะกำลังทำนั้นมันตรงกันข้ามกับข้อห้ามองค์กรหรือหิวแสงดร.มานะคุณกำลังหาแสงใส่ตัวเพียงเพราะเพื่อผลประโยชน์ของใครหรือเปล่าผมจำได้ผมเคยชมเชยคุณตอนที่คุณออกมาแถลงองค์กรคุณว่ากทมมีจุดที่คอร์รัปชันหลายนี่ผมถามคุณว่าคุณแค่แถลงแค่นี้แล้วคุณได้แสงไปแต่คุณเคยไหมที่เอาข้อเสนอคุณเนี่ยเรียกประชุมกับผู้ว่ากทมทั้งสมัยอัศวินขวัญเมืองหรือแม้กระทั่งปัจจุบันชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าคุณตั้งข้อสังเกตช่วยดำเนินการคุณก็ไม่ทำคุณทำเพื่อเอาแสงเข้าตัวคุณเองและผมไม่รู้ว่าคุณรับงานใครมาหรือเปล่าสมาชิกองค์กรที่เข้าร่วมสังเกตการณ์การประมูลแต่ต้นถ้าพบอะไรที่ไม่โปร่งใสก็ควรต้องรายงานคณะกรรมการหรือรฟม.แต่นี่ไม่มีพอ บี ที เอส ให้ข่าวเปิดซองเพียงวันเดียวถัดมาแค่ บี ที เอส ให้ข่าววันเดียวดร.มานะคุณเนี่ยงับเลยโพสต์ตามทันทีเสือกมีข้อสังเกตโน่นนี่นั่นชี้นำไปทางกดดันให้นายกลงมาตรวจสอบคำถามคือสิ่งที่คุณแสดงออกมาเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวหรือขอสรุปในนามองค์กรทำไมสิ่งที่คุณโพสต์ถึงย้อนแย้งกับเจ้าหน้าที่ของตัวเองถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวจะเป็นการหิวแสงของดร.มานะอยากเป็นดาวฤกษ์ใช่ไหมให้ใครๆต้องเกรงใจเหมือนกับประกาศต่อสาธารณชนบอกว่าเฮ้ยอีกหน่อยใครจะประมูลหาอะไรมึงต้องมาคุยกับกูก่อนนะภาษาแถวบ้านแถวบ้านผมก็เรียกว่าเคาะกะลาคุณดร.มานะคุณปีนี้หกสิบสามแล้วอายุก็ไม่น้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับดร.มานะเอกชนรายไหน หากจะประมูลเข้าร่วมงานกับรัฐถ้าไม่อยากมีปัญหามีข่าวฉาวโฉ่โกงต้องวิ่งมาหาตัวข้าเคาะกะลาเรียกค่าคุ้มครองทำประกันผมไม่รู้คุณอาจจะไม่เรียกก็ได้แต่ลักษณะแบบนี้ส่อให้คนเข้าใจผิดได้พอจะบอกได้ว่าจากดราม่านี้ต่อๆไปเอกชนรายไหนจะเข้าประมูลหรือร่วมงานกับรัฐก็ต้องขอเข้าพบดรมานะเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันให้ช่วยการันตีความโปร่งใสยืนยันว่าเป็นคนดีเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมดราม่าอันที่สองคือวันอังคารที่สิบเอ็ดตุลาคมนายสามารถราชพลสิทธิ์อดีตรองนายกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ออกมาต่างตั้งข้อสงสัยอย่างเยอะแยะไปหมดเลยดรสามารถเนี่ยผมรู้จักดีเพราะเขาสนิทกับดรอาจารย์สามารถมังสังผมเคยเจอทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องรางในเรื่องของการขนส่งรากว่าประเทศไทยมีแต่ดรสามารถคนเดียวมั้งที่เก่งอยู่คนเดียวตั้งข้อสงสัยมาเต็มไปหมดเลยหลายข้อเหมือนกับจะรู้เห็นเป็นใจกับดรมานะ บี ที เอส แถลงข่าวดรมานะใส่ตูมวันที่สิบเอ็ดต่อมาด้วยสามารถราชพลสิทธิ์ back up ทันทีท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มีการทำงานเป็นกระบวนการมีกลุ่มที่แพ้ประมูลเนี่ยอยู่เบื้องหลังโดยพลันที่นายสามารถราชพลสิทธิ์ออกมาโพสต์องค์การต่อต้านคอร์รัปชันนำโดยมานะนิมิตมงคลก็ออกมาเด้งทันทีชวนจัดเวทีเสวนาโดยใช้ท็อปนิวส์ซึ่งท็อปนิวส์นั้นมี back เป็น บี ที เอส คอยจัดเวทีเอาสันติสุขมโรงศรีเป็นวิทยากรเอาจัดพีมะกาญจนไพรินทร์ดรมานะเป็นผู้ดำเนินรายการพยายามจัดฉากเชือดตัวแทนจากรฟมกับเอกชนที่ชนะประมูลนี่เป็นการทำงานกระบวนการล้มประมูลที่เสร็จสิ้นไปแล้วมีความโปร่งใสแต่พยายามสร้างเรื่องว่าไม่โปร่งใสด้านหนึ่งให้สวสสไปเคลื่อนไหวยื่นปปชให้สอบเป็นการขู่ซึ่งรฟมกับเอกชนเขาไม่ได้กลัวหาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเขาทำงานโปร่งใสอีกด้านหนึ่งให้องค์กรต้านคอร์รัปชันกับเครือข่ายนักวิชาการสื่อในเครือที่ตัวเองมีอยู่จัดเวทีเสวนาเพื่อหวังตั้งศาลเตี้ยพิพากษาว่าประมูลครั้งที่สองฉาวโฉ่ทุจริตซึ่งใครก็ตามที่ทราบเบื้องหลังเกมกลและความเชื่อมโยงจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่อย่างที่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บัดซบที่สุดถ้าคุณคิดว่ารฟมซึ่งคุณทำอยู่แล้วทำงานไม่โปร่งใสคุณได้ให้สวกับสสที่คุณมีสายสัมพันธ์อยู่ไปแจ้งปปชก็ปล่อยเป็นหน้าที่ปปชก็ไปสิผมเชื่อว่าทั้งรฟมเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาสู้มาที่ศาลปกครองกลางแล้วเขาสู้มาที่ศาลทุจริตทางการเมืองเขาชนะมาตลอดเขาไม่ผิดแต่คุณมาตีปี๊บเอาไฟส่องเพื่อให้แสงเข้ามาหาตัวคุณท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านอธิบดีว่าการกระทรวงการคลังทำไมกรมบัญชีกลางหรือว่าในการประมูลทุกครั้งจะต้องเอาองค์กรนี้เข้าไปร่วมองค์กรไม่ผิดแต่ผมตั้งข้อสงสัยกับเลขาธิการองค์กรว่าตัวเองมีตัวแทนเข้าไปนั่งตัวแทนไม่เคยรายงานความไม่โปร่งใสหรือความผิดปกติแต่วันนี้ตัวเองมากระโดดโลดเต้นผมไม่รู้ผมไม่ได้กล่าวหาว่าคุณรับเงินรับทองใครมาหรือรับงานใครแต่ผมคิดว่ามันไม่สง่างามไม่เป็นไรผมจะจับตาดูองค์กรคุณตลอดเวลาจากนี้ไปคุณอย่าลืมนะคุณมีสี่ข้อที่เขาไม่ให้คุณทำนะงานนี้คุณไม่ได้วางตัวเป็นกลางเลยแม้แต่นิดเดียวท็อปนิวส์มีความสนิทสนมได้รับการสนับสนุนจาก บี ที เอส กลุ่ม บี ที เอส บี ที เอส ก็เป็นเจ้าของ Nation ช่อง ยี่สิบสอง คือพูดง่ายว่ามีทั้งสื่อมวลชนอยู่ เฮ้ยรายการคุยถึงเรื่องสนธิมันรับไม่ไหวว่ามันต้องออกมาสู้งานนี้ประเด็นที่ผมจะจบวันนี้ท่านผู้ชมการประมูลครั้งที่หนึ่งรฟมยกเลิกเพราะชูเรื่องของรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนตั้งข้อสงสัยไปบอกว่าเฮ้ยถ้าเทคนิคไม่ดีแล้วเนี่ยรายได้ได้เงินมาก็มีประโยชน์เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายรฟมก็บอกโอเคงั้นเปลี่ยนใหม่ซึ่งเป็นอำนาจของรฟมแล้วคณะกรรมการมาตราสามสิบหกอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนได้เพราะศาลปกครองยืนยันว่าเขามีสิทธิ์เปลี่ยนได้และการเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้ทำให้คนที่เข้าประมูลเสียหายเพราะว่าเขาเอาเทคนิคขึ้นก่อนก็คือว่าถ้าคุณไม่ผ่านเทคนิคคุณเข้าขั้นสองไม่ได้ก็ไม่ยากอะไรนี่ใครที่แข่งกันก็ไปเอาเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกนี้มันมีกันเยอะแยะหมดทำไม บี เอ็ม เขาถึงเอาเทคนิคไม่ได้แล้วทำไมคุณเอามาไม่ได้ล่ะเมื่อคุณเอามาได้ บี อี เอ็ม แล้วก็ บี ที เอส ผ่านเทคนิคทั้งคู่ก็เข้าไปสู้กันรอบสองรอบสองคือว่าแล้วคุณจะให้เงินผมเท่าไหร่ให้เงินรฟมเท่าไหร่ถกเถียงตรงนั้นท่านผู้ชมเข้าใจประเด็นเรื่องตอนนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่า บี ที เอส ไม่ยอมเข้าประมูลครั้งที่สองแต่ไปเอาการประมูลครั้งที่หนึ่งซองของตัวเองเอามาซึ่งเงื่อนไขกติกาทุกอย่างมันไม่เหมือนครั้งที่สองแล้วมาบอกว่า บี เอ็ม จ่ายเงินเรียกร้องให้รัฐบาลสนับสนุนมากเกินกว่าที่ บี ที เอส ให้ผมคิดว่าอันนี้ไม่แฟร์ผมคิดว่าถ้านักเลงจริงต้องแฟร์ๆกันตรงนี้ดรมานะครับดรสามารถราชพลสิทธิ์ครับก็คุณคีรีกาญจนพาสผมเคยอ้างอิงคำพูดคุณคีรีว่าคุณคีรียืนยันว่าในเรื่องของสายสีเขียวราคาหกสิบห้าบาทผมไม่ได้เป็นคนเสนอแต่คนเสนอมาก็คือว่าผู้ว่ากทมและกระทรวงมหาดไทยดรสามารถครับดรมานะครับคุณน่าจะเอาประเด็นนี้เนี่ยตั้งข้อสงสัยหน่อยว่ามีการทุจริตและไม่โปร่งใสจากกทมหรือเปล่าและกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่าที่เสนอราคาหกสิบห้าบาทมาโดยที่เจ้าตัวได้รับสัมปทานคือคุณคีรีกาญจนพาสบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเสนอทำไมคุณไม่สืบเสาะเรื่องนี้มั้งอะว่าเฮ้ยนี่คือการยื่นผลประโยชน์หรือคอร์รัปชันหรือเปล่าที่ผู้ว่ากทมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณคีรีพูดออกในในว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนเสนอหกสิบห้าบาทใส่พานมาให้คุณคีรีเสนอไปและคุณคีรีตอนหลังมาโวยวายบอกผมไม่เคยเสนอเลยเรื่องนี้หกสิบห้าบาทมาจากไหนดรมานะครับคุณสามารถครับไหนๆเนี่ยคุณจะต้องการทำเพื่อความโปร่งใสรักษาความยุติธรรมคุณมาเล่นเรื่องนี้หน่อยสิคุณไม่ยอมเล่นเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วคุณมาเล่นผิดประเด็นวันนี้แล้วคุณก็เอาสื่อมวลชนที่มีผลประโยชน์กับผู้ที่ไม่ได้เข้าประมูลครั้งนี้เอามาเพื่อป่วนให้แม่งวุ่นวายไปหมดเลยทั้งทั้งเรื่องมันปกติธรรมดาที่สุดหนึ่งรฟมกำหนดเทคนิคอย่างนี้คุณมีปัญญาผ่านไหมผ่านก็เข้ารอบสองเมื่อคุณไม่เข้าประมูลเพราะคุณอ้างว่าคุณไปหาคนมาร่วมทุนที่มีเทคนิคไม่ได้ก็มันเป็นปัญหาของคุณแล้วนี่ไม่ใช่ปัญหาของรฟมแล้วทำไมเจ้าอื่นเขาทำได้ผมไม่เชื่อว่าเทคโนโลยีในโลกนี้ไม่มีใครมีเทคโนโลยีในเรื่องของการลอดใต้แม่น้ำแล้วก็ขุดท่อใต้ดินเพื่อที่จะผ่านโบราณสถานต่างๆที่สำคัญมากไม่เคยคิดว่าจะไม่มีเมื่อคุณไม่เข้าประมูลหรือถ้าคุณเข้าประมูลแล้วคุณผ่านเทคนิคก็ก็ไปสู้กันข้างในรอบที่สองคือเรื่องเงินเรื่องมัน simple มากแค่นี้เองอย่าไปทำให้มันสับสนแล้วผมขอเตือนก่อนคุณสันติมรงศรีว่าคุณอย่าซีซัวในเรื่องนี้เพราะว่าถ้าคุณซีซัวคุณเจอผมแน่นอน